อ่า
อร่อยมากเลยค่ะ
ไฮก้อย
เอาโมนั่งก่อนสิ
แก รอนานไหมอ่ะ ข้างนอกอ่ะ ร้อนก็ร้อน รถก็ติด
รอนานมากเลยจ้ะ
เอานะก็รถมันติดนี่ เอ๊ะว่าแต่ คนนี้ใครอ่ะ
นี่เหรอ แฟนใหม่ฉันเองอ่ะ ชื่อปอน น้องปอนคะ นี่เพื่อนสนิทพี่ชื่อโมจ้ะ
สวัสดีครับ
หล่อมากแก ทั้งหล่อขาว น่ารักเวอร์
แกก็อย่าแซวน้องเขาสิ ดูสิ เขินหมดแล้วเนี่ย เออว่าแต่แกช่วงนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
ฉันเหรอ ก็ตั้งแต่ที่สามีฉันตายนะ ชีวิตฉันก็แบบดีมากเลยอะแก ฉันน่ะมีความสุขมากเลยนะ แกดูสิ ฉันก็แต่งตัวสวยไปวันๆอย่างเงี้ย
จ้า ตัวแม่ตัวมัมสุดๆ แต่ก็อย่างที่แกว่าเนอะ
อืมก็อย่างเราใช่ไหม เราก็ต้องแบบว่าสดสดสวยๆ แต่งตัวดูดีไปวันๆปะ
รวยๆแล้วก็หาเด็กหล่อๆสักคน
รวย หาเด็ก ใช่ไหม
<laughs> ใช่ แล้วแกอยากกินอะไร
เออ เดี๋ยวฉันไปสั่งเครื่องดื่มก่อนนะ
ได
แกร้ออยู่นี่แหละเป๋าฉันอยู่นี่นะ
จ้า
พี่ครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า
พอดีว่ารถของพี่อะเป็นไรก็ไม่รู้สตาร์ทไม่ติดเลยอะ
โห รถหรูแบบนี้สตาร์ทไม่ติด เป็นผมโมโหแย่เลยนะครับ ถ้างั้นให้ผมลองสตาร์ทให้ไหม
อืม
พี่ครับ ก็สตาร์ทได้นี่ครับ
อุ๊ย ตายจริง ทำไมพี่ถึงสตาร์ทไม่ติดกันล่ะเนี่ย
นี่ครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ คือพี่ขอไลน์เราไว้ได้เปล่า เผื่อว่าพี่จะทักหาชวนน้องไปกินข้าวเป็นคำขอบคุณไง
ได้สิครับ พี่คนสวย นี่ครับ
เรียบร้อยจ้ะ ยังไงเดี๋ยวเย็นนี้พี่ทักหานะ
ได้สิครับ
บ๊ายบาย
รอนานไหมครับพี่สาวคนสวย
ไม่นานเลยจ้ะ ปอนนี่ ปากหวานจริงเลยนะ ปากหวานแบบนี้ต้องมาเป็นแฟนพี่แล้วไหม
แต่ว่าตอนนี้ผมคบพี่ก้อยอยู่นะครับ
ปอนก็ไปเลิกกับก้อยแล้วมาคบกับพี่สิ
มันจะดีเหรอครับ
คบกับพี่อ่ะ พี่มีทั้งรถให้ขับ มีทั้งเงินให้ใช้ แถมงานก็ไม่ต้องทำ ปอนอยากได้อะไร พี่ซื้อให้หมดเลย ปอนก็ลองคิดดูดีๆนะ คบกับพี่สบายจะตาย
จะว่าไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมก็เบื่อพี่ก้อยแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้ทั้งจู้จี้จุกจิกขี้บ่นอีกต่างหาก งั้นเราสองคนมาคบกันนะครับ
น่ารักมากจ้ะ
โมปอน นี่มันอะไรกันอะ
พี่ก้อย
ก้อย
พี่มาก็ดีแล้วครับ เราสองคนเลิกกันเถอะ เพราะว่าตอนนี้ผมกับพี่โม เราคบกันแล้วครับ
เห็นไหมก้อย ฉันบอกแกแล้วว่าไอเด็กเนี่ย มันรักเงินของแกจริงๆ แค่ฉันบอกว่าฉันให้มันได้มากกว่าแก มันก็บอกเลิกแกแล้ว
มันหมายความว่าไงครับพี่โม
นี่ ไอปอน ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะเป็นเด็กที่เห็นแก่ตัวได้ขนาดนี้ คิดจะมาหลอกเอาเงินฉันกันเหรอ ขอโทษนะน้อง พอดีว่าพี่รู้ทันจ้ะ
พี่ก้อยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ได้จ้ะ รีบไปรีบมานะ พี่คิดถึงอ่ะ
ได้สิครับ
โม ฉันมีเรื่องอยากให้แกช่วยหน่อยอ่ะ
ได้สิ แกจะให้ฉันช่วยอะไรอ่ะ
คือ ฉันอยากให้แกอะลองใจไอ้เด็กนั่น ฉันอยากรู้ว่ามันอะรักฉันจริงหรือว่ารักแค่เงินฉัน
ได้ เดี๋ยวฉันช่วย ฉันอะว่าจะถามแกอยู่ ดูจากทรงแล้วไอ้เด็กนั่นมันน่าจะชอบเงินแกมากกว่า
ก็เรื่องนี้แหละ แกช่วยฉันหน่อยนะ
ฉันตกลงเดล
พี่ก้อยผมขอโทษนะครับ ก็เพื่อนพี่อะมันอ่อยผมมันหลอกให้ผมทิ้งพี่อะ ทั้งๆที่ผมทั้งจริงใจแล้วก็รักพี่มากเลยนะครับ
รักกันเหรอ
เอ้ย
คำพูดเด็กกระโปรงของแกอะ พวกพี่ผ่านมาหมดแล้วจ้ะ
ขอโทษด้วยนะคะน้อง พอดีว่าพี่ฟังออกว่าคำพูดของน้องอ่ะมันตอแหล เราไปกันเถอะก้อย คนแบบเราอ่ะต้องอยู่แบบรวยๆสวย
ใช่แก ไปกันเถอะ โชคดีนะจ๊ะน้องปอน ต่อไปอ่ะ ถ้าคิดจะเกาะใคร ก็เกาะให้มันเนียนนะ ไปแก
ๆอ๋อ แล้วก็อย่าลืมจ่ายค่าอาหารที่พี่สั่งไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ